สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมขอต้อนรับมื้อนี้มาพบพ้อกับแอด อีกคือเก่าครับผม บรรยากาศ ช่วงเย็นๆครับ กำลังจะ6 โมงแล้วครับ ก มีแนวทางตัวดีตัวเด็ดมาบอกสู่ฟังอีกคือเก่าครับผม ถ้า FC ท่านใดติดตามแอดอยู่ครับ จะเห็นงวดที่ผ่านมาครับ คลิปที่แอดเดินทางไปขอโชคขอลาภไปกราบปู่ศรีสุทโธที่วัดศรีดาราม นะครับ ซึ่งมี รูปปั้นพญานาคองค์ใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปสีขาวๆครับ นะครับ คลิปนั้นครับ แอดลงแนวทางตัวเลข เลขพิเศษไว้ นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ได้มาจากหลวงพ่อท่านหนึ่ง นะครับ หลังจากที่แอดไปกราบขอพรปู่ศรีสุโธแล้ว นะครับ ก็ได้มีโอกาส ไปพูดคุยกับหลวงพ่อท่านหนึ่งครับผมซึ่งเพิ่นก็ อยู่แถวนั้นแหละครับอยู่แถวนั้นเนาะ ไปขอแนวทางนั่นแหละเอาตรงๆเนาะครับก็เข้าไปหา หลวงพ่อ นะครับเข้าไปฮอดกระถามเพิ่นตรงๆเลย หลวงพ่อ พอจะมีแนวทางตัวเลขให้แน่บ่น้อ เพิ่นก็ห่าวครับหัวเราะ <laughs> ว่าซั่น มาแตาไสว่าซั่น เพิ่นก็ถามไทยก่อนล่ะเนาะ โอ้ผมมาแตาไกลอยู่ดิครับว่าซั่นดอก เพราะว่าตอนนั้นไปอำเภอทุ่งฝนครับ มาตามอำเภอพิบูลรักษ์พูนน่ะไกลเติบอยู่ว่าซั่นดอก คือฮู้จักมาว่าซั่น ก็พอดีมีปู่บุรีรัมย์ครับ เว้าสู่เพิ่นฟังปู่บุรีรัมย์เนาะเพิ่น แนะนำมาว่ามีหลวงพ่อท่านหนึ่ง นะครับให้แนวทางแม่นคือกันให้ไปติดตามเพิ่นลองเบิ่งว่าซั่น ปู่บุรีรัมย์เพิ่นบอกมานั่นแหละครับแอดก็เลยถือโอกาส พอดีผ่านไปศรีดารามเนาะก็ถือโอกาสแวะเวียนเข้าไปถามไทย อ๋อว่าซั่น ก็มีอยู่ว่าซั่น นั่นแหละครับ เพิ่น ก็สิเขียนให้เนาะ แอดก็เลยว่า แล้วหลวงพ่อครับ ตัวเลขของหลวงพ่อนี่เป็นตัวเลขสูตรคำนวณบ่ครับหรือว่าเป็นตัวเลขความฝันซั่นดอก เพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่คำนวณเลขคำนวณหวยนะครับ ถ้าจะได้เป็นแนวทางตัวเลขก็คือ ฝันครับ นิมิตนั่นเองนะครับเนาะ ว่า ปู่ พญานาคเพิ่นมาหาเรื่อยว่าซั่น ปู่พญานาคครับ ปู่ศรีสุโธ มาหาเรื่อยๆมาในนิมิตนะครับมาในนิมิต ก็ได้เรื่อยอยู่ของสันเพิ่นว่าแนวทางก็มีมา ฝากญาติโยมเรื่อยๆอยู่คือกัน ที่สำคัญครับหลวงพ่อเพิ่นบอกว่า ตั้งแต่เข้าพรรษามา เลขแนวทางตัวเลขที่ได้มา เข้าทุกงวดครับ เข้าทุกงวดเลย ยังบ่เคยหลุดครับ ถ้านับงวด เข้าพรรษาก็กำลังจะครบ3 เดือนแล้วครับ ก็น่าจะหลายงวดอยู่นะครับ อาจจะประมาณสัก4 งวดหรือ5 งวดใดเนาะรวมถึงงวดที่ผ่านมานำ น่าจะประมาณ5 งวดครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับ หลวงพ่อเพิ่นเขียนในแอดจังซี่ครับ เพิ่นเขียนให้แบบนี้ เป็นปริศนาครับเพิ่นบ่ได้ให้ตรงๆเนาะ ซึ่งกะ ถ้าเฮาจะมองอีกอย่างหนึ่งครับตอนที่แอดเขียนลงให้ว่าเป็นเลขพิเศษนั่น แอดเขียนเลข3ตัวคือ507แล้วก็เลข2ตัวคือ23นะครับแต่กระดาษที่หลวงพ่อเพิ่นเขียนในแอดน่ะเพิ่นจะเขียนแบบนี้ครับ23คูณ507แล้วเพิ่นก็ยื่นกระดาษมาให้ พร้อมกับกำชับว่า เอาให้มันเป็นเด้อ เอาให้มันเป็นเด้อครับ เพิ่นว่า ว่าซั่นดอก507 3ตัวบนกับ2ตัวล่างบ่ครับหลวงพ่อ เอาให้มันเป็นว่าซั่นเพิ่นว่า อย่าถามหลาย นะครับเพิ่นบอกว่าแบบนี้ บ่ต้องถามหลายเอาให้มันเป็น นะครับเอ้า ก็เข้าใจแล้วล่ะครับคือเพิ่น บอกตรงๆก็คงจะบ่ได้เนาะเพิ่นก็ให้เป็นคล้ายๆกับปริศนาตัวเลขมาครับ ปรากฏว่าครับ ถูกทั้งบนทั้งล่างครับ ออก703ครับผม0กับ7อยู่นี่ครับ3อยู่นี่ครับออก703ครับ ในส่วน2ตัวล่างออก75นะครับ2ตัวล่างออก75 5กับ7อยู่น้ำกันเนี่ย เอาแค่0ออกครับ <coughs> นี่คือแนวทางตัวเลขของ หลวงพ่อ นะซึ่งแอดจะใส่ชื่อให้เพิ่นว่า หลวงพ่อสื่อพญานาคกันแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวเลขที่เพิ่นได้มาครับได้มาจากความฝัน ที่ ปู่พญานาคมาในนิมิตมาให้ไว้ครับผม ล่าสุดครับแอดไปมา บ่กี่มือครับประมาณมือ3 มือที่ผ่านมาครับ เนาะมือนี้มีโอกาสมาทำคลิปฝากตอน FC คือเก่าครับเช่นเคยงวดนี้ปู่ หลวงพ่อท่านนี้เนาะครับเพิ่นก็เขียนให้ เป็นปริศนาคือเก่า เนาะเป็นปริศนาคือเก่าครับ ให้เลขมาหาตัวคือเก่าครับผม นี่ครับตัวเลขที่เพิ่นให้มาครับผม เฮ็ดเป็นคล้ายๆกับตารางเนาะครับเนาะ มีเลข5ครับเลข3ครับ เลขอยู่ใกล้ๆตัวเก่านั่นล่ะบ่ไปไกลเพิ่นว่าจังซี่ครับ หา น่ะเห็นบ่ อยู่ใกล้ๆตัวเก่าบ่ไปไกลครับ แอดกาผู้ใดจุดหยังเนาะ คือเล่น ใกล้สิออกพรรษาแล้วคือ เล่นตะไว้เนาะ นะครับเพิ่นเขียนแบบนี้ครับ แอดพิจารณาอยู่เอ๊ะหลวงพ่อ ผมคือปึกแท้เนาะซั่นดอก หลวงพ่อ ลอง จับให้เบิ่งได้เป็นหยัง นะครับลองจับให้เบิ่งแหน่ เพิ่นก็หัวเราะคือเก่าฮ่าฮ่าฮ่าคือเก่า <laughs> เอาบ่เป็นบ่ว่าซั่น <laughs> เอาบ่เป็นบ่เพิ่นบอก เพิ่นเว้าจังซี่เลย บาดนี้เพิ่นก็เลยเอามานี่เดี๋ยวจะเขียนให้จักหน่อยว่าซั่นครับ ซึ่งเพิ่นก็จับให้แบบนี้ครับเดี๋ยวแอดจะเขียนให้เบิ่ง ครับ เลข3ตัวเพิ่นเขียนให้แบบนี้ครับ นี่คือหลวงพ่อเพิ่นจับให้079ครับแล้วก็539ครับผม แอดก็เลยทำว่า คือยังบ่ค่อยพอใจปานใดเนาะ ก็อยากได้เลข2ตัวนำเนาะเพราะว่างวดบางหันเขาต้อง3ตัวบน2ตัวล่างเด้ครับ อย่าลืมว่าเขาทั้ง3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่าง ก็เลยถามเพิ่นว่า แล้วหลวงพ่อครับ เลข2ตัวบ่จับให้บ่ ขอเลข2ตัวนำแหน่เปียงว่าซั่นดอก ถ้าแม่นมีโชคมีลาภก็ พอสิได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำอยู่ดอกว่าซั่นดอก นะครับ เพิ่นก็เลยเขียนเพิ่มให้อีกครับผมเป็นตัวนี้ครับ เอา นะครับ เป็นจังไงล่ะ หลวงพ่อเพิ่นก็เลยเขียนให้เป็นตัวเลข2ตัวอีก3หางครับ เพิ่นว่าเลขกะ บ่อยู่ไกลตัวเก่าเพิ่นว่า มี03นำครับตัวเลขคือ03 79แล้วก็53ครับ นี่คือหลวงพ่อเพิ่นจับให้จับมาจากตารางครับ แอดเห็นเลข03แอดก็เลยถามก็เลยยิ้มก็เลยถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อ03มันออกแล้วเด้มันสิออกอีกอยู่บ่ซั่น เป็นหยังคือสิออกบ่ได้เพิ่นว่า เลข03เนี่ยออกไปแล้วเป็นหยังคือสิออกอีกบ่ได้ตั้งแต่83มันยังออก2เทื่อเพิ่นว่า เอา กะ นี่ก็เป็นแนวทางของ หลวงพ่อสื่อพญานาคครับผมเป็นตัวเลขฝันตัวเลขนิมิตครับ ซึ่งเพิ่นบอกว่าปู่พญานาคมาให้ นะครับ แล้วก็ตั้งแต่เข้าพรรษามายังไม่เคยหลุดครับผม ได้ยินยังสี่กะ เลขถามว่าลายหางบอกะเลข2ตัว3หางครับแล้วเลข3ตัวอีก2หางเนี่ย ก็ถือว่าบ่หลายครับ ก็ถือว่าหนาลงทุนอยู่ ถ้า มันเข้าทุกงวดตั้งแต่เข้าพรรษา นะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเฮาก็เห็นตัวอย่างแล้วครับผม เนาะ คนที่ได้ดูคลิปที่แอดไปขอโชคที่วัดศรีดารามเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาครับ ตัวเลขของหลวงพ่อแอดเขียนลงให้เป็นเลขพิเศษ นะครับแต่ว่าคงสิบ่มี FC ท่านใดไปสนใจหรอกตอนนั้นเนาะคิดว่าครับ แต่งวดนี้เนาะ1 ตุลาคม 2565 ครับหลวงพ่อให้ตัวเลขปริศนามาแบบนี้ครับผม นะครับแอดขอให้หลวงพ่อจับให้เพิ่นจับให้3ตัวแล้วก็2ตัวครับผม ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งครับผม แคปหน้าจอไว้ครับผม ลองเบิ่งครับผมชอบกระจัดขัดกระพานครับผม เนาะกะ แอดกะเห็นว่าเป็นแนวทางที่ดีครับก็เลย อยากเอามาฝากมาตอนครับอยากจะเอามาเว้าสู่ฟัง เนาะเพื่อแล้วมันออกครับ เฮาสิได้บ่พลาดโอกาสครับ นะ03งามบ่กะงามครับเป็นเลขตัวเก่า นะครับแต่เป็นเลขตัวเก่าซื่อๆ79งามบ่กะงามคือกันครับ53สวยไหมก็สวย นะครับ มีโอกาส ออกได้นะครับทุกตัวเลย นะครับอย่าลืมงวดที่แล้วเข้าทั้ง3ตัวบนและ2ตัวล่างครับผม ก็ชัดเจนครับ เดี๋ยวคลิปนี้แอดก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับแอดจะสรุปเลขอาจารย์ไข่นะครับ ซึ่ง ว่าจะสรุปเมื่อวานนี้ครับพอดีเฮ็ดบ่ทันครับ บัดนี้ก็อาจารย์ไข่ก็เลย โทรมาย้ำว่าอย่าลืมสรุปเลขให้ชัดเจน แจ้งกับ FC อีกเทื่อนึงเพิ่นบอกว่าจังซี่เพราะว่าตอนนี้ FC หลายท่านนะครับสับสนแล้วก็โทรมาถามอาจารย์นะครับอาจารย์ก็เลยว่าโอเคครับเดี๋ยว อาตมาจะให้ทางคนมีโชคสรุปให้ชัดเจนให้อีกรอบนึงเพื่อที่จะบ่ได้สับสนเนาะเดี๋ยวต่อจากคลิปนี้ครับผมแอดก็จะไปสรุปตัวเลขของอาจารย์ไข่ให้ฟังชัดเจนอีกรอบนึงคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับ